ชีวิตที่คร่ำกลางน้ำเวียนวน ลอยล่องกลางโจรไม่พ้นทนภัย อยู่กับเรือเบื่อใจ พ้องพรานทะเลเร่ไปอยู่ห่างไกลกลางสายชน
จากธรรมชาติสู่ประดิษฐกรรมถึงเครื่องมือบันทึกบนกระบอกเสียง คิดค้นได้ราวพุทธศักราช 2420 โดยโทมัส อัลวา เอดิสันนักประดิษฐ์ชาวอเมริกัน ต่อมาอีมิล เบอร์ไลเนอร์นักประดิษฐ์ชาวเยอรมนีพัฒนาการบันทึกเสียงบนแผ่นแนวราบ กำเนิดแผ่นเสียงครั่งราวพุทธศักราช 2430
เครื่องเล่นกระบอกเสียงนั้นเข้ามาในกรุงสยามแล้วก็ใช้อยู่ในวังนะฮะกับท่านขุนท่านผู้ใหญ่ บันทึกประเภทเพลงฉ่อย เพลงเป๋เพลงพื้นบ้านที่นิยมกันมากเลยก็คือนิทาน ถ้าเป็นในรูปของจานเสียงหรือแผ่นเสียงเนี่ยก็ส่วนมากก็จะเป็นนิทาน มโหรี ตับต่างๆนะแล้วก็เพลงสรรเสริญพระบารมีด้วย
กระบอกเสียงเป็นปูนปลาสเตอร์หุ้มแผ่นดีบุกบางๆติดแกนหมุน กระดาษบางกลมมีเข็มเหล็กตรงปลายติดกรวยกระดาษแข็งสำหรับกรอกเสียงลงไป พัฒนาด้วยการเคลือบไขขี้ผึ้ง พื้นบนกระบอกเป็นร่องคลื่นสูงต่ำขรุขระคล้ายเนินเขาและหุบเขาหรือกระบวนการ Vertical Recording เครื่องเล่นกระบอกเสียงต้องหมุนลานหรือขึ้นลานด้วยมือ กลไกจะขับเคลื่อนเลื่อนไปตามร่องเสียง แผ่นเสียงยุคแรกทำจากครั่งย้อมสีดำขนาด 10 นิ้ว หนาหนักเปราะบางและแตกหักง่าย ขอบร่องเป็นรอยหยักคล้ายคลื่น เมื่อกระทบกับปลายเข็มจะสั่นสะเทือนเกิดเสียงหรือกระบวนการ lateral recording หมุนด้วยอัตราความเร็ว 78 รอบต่อนาที เสียงแหลมแตกพร่ามีเสียงรบกวนจากหัวเข็ม พัฒนาเป็นแผ่นไวนิลหรือแผ่นลองเพลย์ขนาด 10 นิ้วและ 12 นิ้ว บางเบาตกไม่แตก เสียงทุ้ม ลุ่มลึก นุ่มนวล หมุนด้วยอัตราความเร็ว 33 เศษ 1/3 รอบต่อนาที เสียงรบกวนจากหัวเข็มลดลง วิวัฒน์เป็นแผ่นซิงเกิลขนาด 7 นิ้วบันทึกเฉพาะเพลงเด่นๆตัดจากแผ่นลองเพลย์ หมุนด้วยอัตราความเร็ว
จำต้องทนปั่นรถถีบจะไปจีบพี่น้องคนงาม
45 รอบต่อนาที
พอไปถึงอายก็ฟังเอิ้นถามพอไปถึงอายก็ฟังเอิ้นถามพี่น้องคนงามกินข้าวแลงแล้วกา
เครื่องเล่นแผ่นเสียงจำแนกตามระบบขับเคลื่อนมี 4 แบบ ไขลาน ลูกยาง สายพาน และมอเตอร์ ระบบไขลานใช้กับแผ่นเสียงโบราณอย่างแผ่นครั่ง ขับเคลื่อนด้วยกลไกของลานหมุนผ่านการขึ้นลานด้วยแรงผลักจากภายนอกสู่ภายใน ระบบลูกยาง ใช้กับแผ่นเสียงในยุคหลังอย่างแผ่นไวนิล ขับเคลื่อนด้วยการหมุนจากแกนมอเตอร์ผ่านลูกยางสู่จานหมุน ระบบสายพาน ขับเคลื่อนด้วยการหมุนจากแกนมอเตอร์ผ่านระบบสายพานสู่จานหมุน ระบบมอเตอร์ ขับเคลื่อนด้วยการหมุนจากแกนมอเตอร์สู่จานหมุนโดยตรง โทนอาร์มจะทำหน้าที่ประคองหัวเข็มให้อยู่ในตำแหน่ง ตามร่องแผ่นเสียงมี2ประเภท ประเภทจัดการด้วยตนเอง วางแผ่นและยกโทนอาร์มวางบนแผ่น เมื่อเล่นจบต้องยกโทนอาร์มเก็บ ประเภทกึ่งอัตโนมัติ วางแผ่นและยกโทนอาร์มวางบนแผ่น ระบบปฏิบัติการจะทำงานอัตโนมัติ
แผ่นเสียงก็เหมือนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันมีคุณค่าเหมือนกับมีคุณค่าทางจิตใจสำหรับคนกลุ่มหนึ่ง ผมว่ามันก็คล้ายหนังสือนอกจากว่าฟังได้มันอาจจะเป็นประวัติศาสตร์อย่างหนึ่งของประเทศเราอะไรอย่างเงี้ยครับผมอยากให้ลองกลับมาฟังแผ่นเสียงแล้วคุณอาจจะพบว่ามันจะเป็นความท้าทายอย่างหนึ่ง
สมัยหนึ่งแผ่นเสียงเป็นสื่อกลางกระจายเสียงร้องทำนองขับขานสร้างสุนทรียะแก่สาธารณชนอย่างกว้างขวาง ส่งเสริมวงดนตรีและศิลปินมากมายทั้งไทยเทศหลากหลายแนวอาทิ เพลงลูกกรุงเพลงลูกทุ่งเพลงไทยสากลและเพลงสากล สมัยนี้ลดบทบาทและความนิยมแต่ยังคงมีห้างขายแผ่นเสียงร้านค้าตลอดจนกลุ่มคนผู้หลงไหลเก็บรักษาเป็นสมบัติล้ำค่าแก่ชนรุ่นหลัง มาถึงยุคการบันทึกเสียงด้วยระบบดิจิตอลความจุมากกว่าในอดีต ใช้แสงเลเซอร์อ่านและเก็บข้อมูลขนาดรูปร่างเล็กกระทัดรัดใช้งานง่ายคือ Optical Disc นิยม2ชนิดได้แก่ Compact Disc หรือ CD แผ่นบันทึกข้อมูลใช้ในงานมัลติมีเดียเพื่อความบันเทิงขนาดความจุมาตรฐานประมาณ650เมกะไบต์ Digital Versatile Disc หรือ DVD บันทึกข้อมูลได้2หน้า หน้าหนึ่งขนาดความจุได้ถึง 4.7 กิกะไบต์ ทั้งสองชนิดมีทั้งแบบเขียนและอ่านได้อย่างเดียวคือ Compact Disc Recordable หรือ CDR และ Digital Versatile Disc Recordable หรือ DVD-R ส่วนอีกแบบหนึ่งซึ่งลบข้อมูลและเขียนซ้ำได้คือ Compact Disc Rewritable หรือ CDRW และ Digital Versatile Disc Rewritable หรือ DVD-RW แผ่นพาเพลินยุคดิจิตอลผลิตด้วยเครื่องมืออุตสาหกรรมทันสมัย เริ่มจากกระบวนการผลิตแม่พิมพ์หรือแผ่นต้นฉบับลงบนแผ่นแก้วเคลือบนิกเกิล ก่อนเข้าสู่กระบวนการผลิตจำนวนมากด้วยการฉีดข้อมูลจากแผ่นต้นฉบับสู่โครงสร้างแผ่นพลาสติกใส โพลีคาร์บอน เคลือบอลูมิเนียมบันทึกข้อมูลและสารอะคริลิกสะท้อนแสงเลเซอร์อ่านข้อมูล เคลือบชั้นบนสุด หรือชั้นเลเบลแสดงตราการค้าได้แผ่นพลาสติกอัจฉริยะ ในอดีตได้รับความนิยมเป็นหน่วยบันทึกเสียงเพลง มักใช้คู่กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขนาดเล็กหรือเครื่องเล่นซีดีแบบพกพา สะดวกสบาย ฟังเพลงได้ในทุกสถานที่ ปรับปรุงเป็นแผ่นบันทึกข้อมูลประเภทภาพและเสียงให้อรรถรสการรับชมคุณภาพ อย่าง Blu-ray Disc ปัจจุบันเทคโนโลยีการฟังและการดูก้าวไปไกล ผ่านอุปกรณ์สมาร์ทโฟน บรรจุข้อมูลจำนวนมากในเครื่องเดียว เลือกรับชมรับฟังผ่านโลกออนไลน์ ส่งต่อข้อมูลสู่สาธารณะได้กว้างขวางรวดเร็ว ประดิษฐกรรมล้ำค่าของมนุษยชาติบันทึกประวัติศาสตร์ผ่านสุนทรียะแห่งเสียง วิวัฒนาการหลายยุคหลากสมัยมนต์เสน่ห์แผ่นพาเพลินที่ไม่เคยจางหายไป สร้างประโยชน์และความสุขการสื่อสารแก่สังคมโลก
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ